ก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม Season Studio กันเช่นเคยครับ ในคลิปนี้นะเราก็จัดกันมาให้ครับกับ 10 เกมมือถือแนวเอาชีวิตรอดเล่นกับเพื่อนนะหรือแนว Survival นั่นเองครับ ถ้าหากใครที่ชอบนะ craft ของสร้างบ้านสร้างนั่นสร้างนี่ครับ เกมแบบนี้น่าจะชอบกันละครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าจะมีเกมไหนที่น่าเล่นน่าสนใจกันบ้างครับ เอาเป็นว่าเอามาฝากกันทั้งหมด 10 เกมด้วยกันครับ โหลดเล่นกันได้แบบฟรีๆเลย และก่อนจะไปดูเนี่ยครับก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เรามาเปิดกันที่เกมแรกกันก่อนเลยนะครับกับเกม Lost in Blue สำหรับตัวเกมนี้ก็ผสมความเป็นแนวแอคชั่น Survival ครับที่จำลองบรรยากาศการเอาชีวิตรอดบนเกาะแห่งหนึ่งครับซึ่งสภาพแวดล้อมภายในเกาะนั้นค่อนข้างหลากหลายเลย เกมนี้จะเป็นการเล่นตามเนื้อเรื่องหลักภายในเกมครับโดยเราเนี่ยจะเป็นผู้ประสบภัยจากเครื่องบินตกครับและจะอยู่ในเกาะที่เต็มไปด้วยซอมบี้และก็สัตว์กลายพันธุ์นานาชนิดเลย ตัวเกมจะค่อยๆสอนในการ craft ของอัปเกรดไอเทมและก็เอาชีวิตรอดบนเกาะแห่งนี้ครับซึ่งตัวเกมเขามีอะไรให้เราทำเยอะมากๆนะไม่ว่าจะเป็นพวกการทำ quest การต่อสู้กับเหล่าซอมบี้จำนวนมหาศาลครับซึ่งเราสามารถร่วมมือกับผู้เล่นคนอื่นหรือเพื่อนของเราแบบเรียลไทม์ได้อีกด้วยนะรวมๆแล้วถือว่าเพลินใช้ได้ครับแถมยังมีภาษาไทยด้วยใครที่ชื่นชอบเกมแนว Survival นะเกมนี้จัดกันได้เลยครับ Craft of Survival Immortal เปิดเซิร์ฟเวอร์ global ครับสำหรับใครที่ชอบเกมมือถือแนวเอาชีวิตรอดครับต้องลองเกมนี้กันก่อนเลย ซึ่งเขาก็เปิดให้เล่นบน store ไทยด้วยครับ เฉพาะฝั่งของ Android เท่านั้นนะ ตัวเกมเนี่ยก็จะมาในแนวแบบ Action Survival ครับ มุมมองจากด้านกึ่งด้านบนแบบนี้ครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้แปลกตาหรือไม่ได้แตกต่างจากเกมอื่นๆเท่าไหร่นัก แต่ก็ถือว่าภาพนั้นดูดีกว่าหลายๆเกมเลยครับธีมหลักของตัวเกมเขาจะเป็นโทน Dark Fantasy ซึ่งก็จะมีเผ่าพันธุ์ให้เลือกเล่นกว่า 4 เผ่าด้วยกันครับ ก็จะได้แก่มนุษย์ เอลฟ์ ออร์ค แล้วก็ Dark Elf ครับ ซึ่งตัวเกมนั้นไม่มีการล็อกเพศด้วยนะ ส่วนระบบอื่นๆก็ถือว่าจัดกันมาเยอะครับ ทั้งการ craft ของฟาร์มของตามหาไอเทม ล่าบอส รวมไปถึงระบบ PVP ก็มีให้ได้เล่นกันครบสำหรับใครที่อยากได้ครับ ตอนนี้เข้าไทยแล้วก็ไปลองโหลดมาดูกันได้เลยครับ Excel Survival Game Online สำหรับตัวเกมนี้ก็จะมาในแนวแบบ Action Survival ครับ มุมมองกึ่งด้านบนนะ ที่รูปแบบการเล่นเนี่ยอาจจะคล้ายกับเกมแบบแนว Hack and Slash เข้าไปไว้ด้วยครับ โดยบรรยากาศภายในเกมต่างๆของตัวเกมนี้ครับ จะพาเราเข้าไปสู่ในยุคโบราณครับ ที่มีภูมิทัศน์ต่างๆ แห้งแล้งแล้วก็มีปีศาจอยู่เต็มไปหมดเลย มันมองแล้วคล้ายๆกับพวกเกม MMORPG อยู่เหมือนกันนะ ตัวเกมเนี่ยจะให้เราออกหาทรัพยากรมาสร้างบ้านสร้างอาวุธ แล้วก็เครื่องป้องกันให้เรานั้นแข็งแกร่งครับ เพื่อที่จะไปปราบจอมปีศาจให้ได้นั่นเอง ถึงแม้ว่าภาพภายในเกมนั้นดูเรียบง่ายครับ แต่พอเล่นเข้าไปแล้วสนุกอย่างไม่น่าเชื่อนะ โดยตัวเกมเขาก็จะมีจุดเด่นหลาย ๆ อย่างเลย ทั้งการอัปเกรด skill ความสามารถใหม่ ๆ ครับ ที่มีให้เรียนรู้กว่า 100 skill เลย มีระบบการ craft ของอุปกรณ์สวมใส่เป็นถึงระบบ clan PVP และก็ Co-op Multiplayer ครับ สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะ เรียกได้ว่าเป็นเกมมือถือสเปคเบาๆครับ แนวเซิร์ฟเวอร์บวกความแอคชั่น ตัวเกมนี้ถือว่าแนะนำให้ลองกันดูครับ Survival Hero MOBA Battle Royale สำหรับตัวเกมนี้ครับก็จะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดบวกกับ Battle Royale นะ ที่ผสมผสานความเป็น MOBA เข้าไว้ด้วยกันครับสำหรับตัวเกมนี้งานภาพกราฟิกถือว่าออกแบบมาได้ละเอียดและก็สวยงามนะ การออกแบบทำฮีโร่ของเขาเนี่ยจะมาสไตล์เท่ๆเลย มากกว่าที่จะเป็นแนวการ์ตูนการ์ตูนครับ ซึ่งตัวละครนั้นก็มีให้เลือกใช้งานหลากหลายครับ สามารถเปลี่ยน skill ได้ตามไอเทมหรืออาวุธที่เราสวมใส่นั่นเองครับ โดยอาวุธนั้นก็จะมีให้ใช้งานมากกว่า 10 ชนิดกันเลยนะ และแต่ละชนิดเนี่ยจะมี skill ให้เลือกใช้กันอีก 3 แบบครับ รูปแบบ gameplay ก็ตามที่เห็นในคลิปนี้เลยนะ ค่อนข้างน่าเล่นครับ เข้าไปฟาร์มเลเวลหาของ drop ตามแบบฉบับของเกม MOBA ละครับ ถ้าพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยก็สามารถไปหวดกับผู้เล่นคนอื่นได้ ใครที่อยู่รอดเป็นคนสุดท้ายหรือทีมสุดท้ายก็จะเป็นผู้ชนะไปนั่นเองละครับ Mine Survival เกมเอาชีวิตรอดที่จะมาในงานภาพแบบสไตล์การ์ตูนบล็อกเหลี่ยมๆครับ ดูแล้วน่าเล่นอีกเกมหนึ่งนะ แต่ต้องบอกว่าระบบภายในเกมเนี่ยค่อนข้างโหดใช้ได้ครับ ไม่เหมือนกับหน้าตาน่ารักน่ารักของกราฟิกเลยครับธีมของตัวเกมนั้นให้อารมณ์การเล่นคล้ายๆกับเกมดังอย่าง Minecraft เลย เราต้องขุดหาพวกไม้พวกหินอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็นำมา craft ของนะ ซึ่งก็ตามสไตล์ของเกมแนวเอาชีวิตรอดนั่นเอง เราจะต้องทำทุกอย่างเองหมดครับ เพื่อให้ตัวละครเรานั้นรอดไปให้ได้นานที่สุดครับ ก็ต้องคอยพวกดูค่า stat ค่าความหิวกระหายอะไรพวกนี้ภายในเกมด้วยนะ ซึ่งตัวเกมเขาครับสเปคไม่หนักเครื่องนะ เล่นไปเล่นมาแป๊บๆก็ลืมเวลาครับเผลอๆก็หมดวันกันแล้ว ก็จัดว่าเป็นอีกหนึ่งเกมมือถือที่น่าเล่นมากๆ แล้วก็สเปคเบาๆครับ ใครเครื่องไม่แรงลองเกมนี้กันดูได้เลยครับ Life After สำหรับเกมแนว Survival เนี่ยก็ขาดเกมนี้ไปไม่ได้จริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นปีไหนๆนะ ซึ่ง Life After เนี่ยก็ต้องเพิ่มเข้าไปไว้ใน list แน่นอนครับ แต่ก็อาจจะมีน้องๆหลายคนเนี่ยที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้หรือยังไม่รู้จักเกมนี้แหละครับ ก็อย่างที่รู้กันครับ ตัวเกมนี้เขาจะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดจากฝูงซอมบี้นั่นเองครับ ซึ่งความแอคชั่นของเขาเนี่ยยืนหนึ่งในใต้หล้าเลย จัดเต็มในเรื่องให้เราสาดกระสุนใส่ซอมบี้กันแบบมันสะใจนะ ทางด้านงานภาพกราฟิกของเขานั้นถือว่าดูดีมากๆครับ แม้ว่าตัวเกมจะออกมานานหลายปีแล้วนะ แต่รายละเอียดต่างๆ บรรยากาศฉากต่างๆ นั้นสวยไม่ตกยุคกันเลยครับ สามารถออนไลน์เล่นแบบ multiplayer ได้ด้วย สร้างปาร์ตี้ล่าบอสมันๆกับเพื่อนๆของเราได้ครับ โดยรวมแล้วตัวเกมนี้ค่อนข้างดีอยู่แล้วครับ อาจจะไม่ต้องบรรยายอะไรเยอะนะ ก็อยากให้ลองเข้าไปเล่นกันดูครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักเกมนี้ครับ Frostborn เกมเอาชีวิตรอดในยุคไวกิ้งครับที่ชูโรงในเรื่องของการเล่น co-op กับเพื่อนได้นะสำหรับตัวเกมนี้ครับเราเนี่ยจะได้รับบทไปกอบกู้ดินแดนไวกิ้งครับให้กลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งธีมตัวเกมเนี่ยก็จะมาแบบนักรบไวกิ้งเท่ๆเลย ซึ่งตัวเกมเราสามารถทำได้หมดครับทั้งการต่อสู้ออกตามหาวัตถุดิบต่างๆ เพื่อก่อร่างสร้างเมืองขึ้นมาครับแน่นอนครับว่าการเล่นเกมแนวนี้นะหากมีเพื่อนเล่นด้วยกันเนี่ยก็สามารถช่วยกันได้เลยครับโดยตัวเกมงานภาพถือว่าสวยสมจริงใช้ได้ครับ มุมมองกึ่งด้านบนแบบ Bird Eye View ครับ ถ้าหากว่าใครไม่เคยลองเกมนี้ก็ต้องขอให้แนะนำไปพิจารณากันดูเลยครับ Chimera Land เกม Open World Sandbox MMORPG โคตรแฟนตาซีครับ เวอร์ชันภาษาอังกฤษสำหรับเกมนี้นั้นก็จะมาในธีมของแฟนตาซีตะวันตกนะ ที่จะมาพร้อมกับแผนที่ขนาดใหญ่มากๆ ให้เราเนี่ยได้เข้าไปตะลุยกัน ตัวเกมมีเผ่าให้เลือกเยอะมากๆเลยครับ ซึ่งก็สามารถเลือกบิวตัวละครแปลกๆ ได้อย่างอิสระตามที่เราชอบเลย จะเป็นมังกร เป็นคน เป็นวัว เป็นควายอะไรก็ได้ครับ ซึ่งก็ทั้งหมดเนี่ยสามารถปรับแต่งรูปร่างหน้าตากันได้ด้วยนะ สำหรับระบบการเล่นนั้นถือว่าไม่ซับซ้อนนะ มี quest คอยช่วยนำทางครับ คอยสอนให้เราในการเล่น ซึ่งต้องบอกว่าตัวเกมเขามีอะไรให้ทำเพียบจริงๆ ทั้งการสร้างบ้านครับของขุดแร่ล่าขุมทรัพย์อะไรพวกนี้ครับ ในส่วนของการต่อสู้นั้นก็ทำได้มันๆเลยนะ มีอาวุธการใช้งานทั้งระยะใกล้และก็ระยะไกลไปพร้อมๆกันครับ ทางด้านของกราฟิกนั้นถือว่าสวยงามอลังการเลย บรรยากาศต่างๆนั้นดูสวยมากๆครับ น่าเล่นจริงๆ แถมเล่นได้ทั้งฝั่งของ PC Mobile Cross Platform กันได้เลยครับ หากใครที่ชอบเอาชีวิตรอดนะ ตัวเกมนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมครับที่ค่อนข้างน่าสนใจกันเลยแหละครับ Ark Survival Evolved เกมเอาชีวิตรอดยอดนิยมครับที่จะมาในโลกที่แบบเต็มไปด้วยไดโนเสาร์นะ ที่เราเนี่ยต้องหาหนทางเอาชีวิตรอดให้ได้ครับ โดยการ craft สิ่งของต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธเครื่องแต่งกายไปจนถึงการตั้งป้อมปราการและก็สร้างหมู่บ้านนะ จุดเด่นของตัวเกมนี้ครับคือเราเนี่ยสามารถจับพวกไดโนเสาร์ที่มีมาเกือบ100ชนิดได้เลย โดยแต่ละตัวเนี่ยก็นำไปฝึกได้ครับ แล้วก็ยังสามารถใช้เป็นพาหนะขี่พวกมันได้ด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีระบบสงครามครับที่จะใช้สู้กับผู้เล่นคนอื่นหรือฝั่งตรงข้ามนั่นเอง งานภาพกราฟิกค่อนข้างกินสเปคพอสมควรเลย ถ้าใครมือถือไม่แรงเนี่ยตัวเกมนี้ก็อาจจะไม่ไหวนะครับ ยังไงลองเช็คสเปคมือถือของตัวเองทีละกันนะครับสำหรับตัวเกมนี้ Horror Forest 3 เกมแนว MMORPG ผสมซอมบี้ Survival ครับ ที่ผู้เล่นเนี่ยจะได้ออกล่าซอมบี้กันแบบมันสุดๆครับ โดยตัวเกมนี้จะให้เราหาค่าประสบการณ์ในการเก็บเลเวลครับ เพื่อพัฒนาตัวละครของเราให้แข็งแกร่งนะ นอกจากนี้ยังมีโหมดการเล่นที่น่าสนใจอีกหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด PVE กับ AI นะ หรือจะเป็นการ PVP กับผู้เล่นครับ ที่มีรองรับสูงสุดถึง 8 คนครับ ลงไปหาความเป็นหนึ่งในสนามรบกันได้เลยนะ ตัวเกมนี้จะเป็นรูปแบบแบบ Third Person ครับ หรือมุมมองบุคคลที่ 3 นั่นเองครับ ที่มาพร้อมกับแผนที่ขนาดใหญ่เลย และก็มีอาวุธให้เลือกใช้มากมายครับสำหรับใครที่ไม่เคยลองเกมนี้ครับรับประกันว่าโหดดิบเถื่อนแน่นอนครับ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะ ทั้งหมด 10 เกมแนวเอาชีวิตรอดครับ ใครถูกใจเกมไหนสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างครับ เอาไปลองเล่นกับเพื่อนฟรีๆได้เลยครับ ใครอยากให้ทำเกมแนวไหนครับ สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะ เดี๋ยวถ้าว่างจะรีบจัดกันให้อย่างด่วนๆครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ